โล Roblox แต่ผมจะย่องตลอดเวลา โอเคครับ เป้าหมายในวันนี้ก็คือ แอปเพื่อนให้ได้นะครับ โอเค ย่อง ย่อง ภายในวันนี้ผมต้องแอปเพื่อนให้เพื่อนแอปผมนะครับ และคลิปก็จะจบไป แอปสี่เพื่อนแอปสี่เอ้ย ผมจะต้องย่องตลอดเวลาเนี่ย เพื่อน ทุกคนช่วยกด subscribe ให้ดีครับ แล้วคนนี้ล่ะเอา เขาไม่แอปมั้ง โอเค เจ้าดู นูบประตูหลอก แล้วถ้าเราไปแอปคนนี้เลยอะเราจะมีปัญหาไหม มันจะมีปัญหาไหม ไม่มี หืม คนนี้สิ เผื่อทุกคนจะแอปผมอะไม่เห็นแอปเลย สักนิดเดียวได้ไหมอานานาดาฟ้าดีดงอ่ะชุยมันจะแอปไหมมันจะแอปไหม ไม่แอปไอ ค่ะผมอ๋อที่มันคนเดิมนี่นา ผมยอมแล้วฮะ